ทิศทางตลาดหุ้นไทยนะครับ เดี๋ยวไป สอบถามจากพี่สุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายมีเดียมาร์เก็ตติ้งบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดสวัสดีครับพี่สุเชษฐ์
สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็บอกอยากเห็น
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ยืนอยู่แค่นี้เลยนะไม่ยอมไปไหนเลย
อืม
อ่าครับ
หน้าตีหน้าตีนะหน้าตีมากนะไปพันห้าทีหนึ่งแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ
ครับครับ นั่นน่ะสิ
ดูตลาดเนี่ยติดลบอะนะติดลบทั้งวันเลยดูโอ้ยแต่ราคาหุ้นไม่ค่อยลง มันเหมือนอ่ะอย่างนั้นผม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 ไม่รู้ว่าผมคิดถูกคิดผิดนะแต่ใช้ประสบการณ์คิดแล้วกันว่าแต่มันก็อาจจะผิดได้นะประสบการณ์เนี่ย กองทุนวายุภักษ์จะซื้อหุ้นราคาหุ้นมันก็เลยไม่ไปมั้ง
อืม
อืม
วายุภักษ์เลยเข้ามาเก็บซะแล้วก็ราคาหุ้นมันก็ยืนนะ ตัวแต่ละตัวหุ้นมันก็ไม่ได้แบบว่าเกเรลงไปถึงขั้นที่ไม่สามารถเก็บหุ้นได้มันก็สามารถเก็บหุ้นได้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตลาดในต่างประเทศทั้งหมดก็ไม่ได้ดูเกเรว่ามันอ่อนตัวแย่ไปซะเยอะแยะไปหมด คือถ้ามันจะลงเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยมันพร้อมลงได้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าดัชนี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยมันมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะฮะเพราะนั้นถ้าเขาจะเกเรเอาลงไปถึงระดับถ้าจะทุบลงไปสักสิบจุดสิบห้าจุดเนี่ยก็ไม่มีใครว่าอะไรเขาหรอกแต่เขาก็ไม่ทำนะ พอลงไปถึงระดับหนึ่งก็ดึงคืนกลับมายืนอยู่ที่ปอแป้ปอแป้ที่หนึ่งสี่ห้าศูนย์อ่ามันก็มีสองลัทธิอะฮะลัทธิหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันคงไปไหนไม่ได้ละนั่นคือลัทธิหนึ่งละนะลัทธิอยากให้หุ้นลงเพื่อจะได้ซื้อหุ้นหรือเปล่าไม่รู้ละอีกลัทธิหนึ่งก็บอกว่าเออไอเนี่ยมันเป็นการเก็บของนะเก็บของเพื่อจะไปต่อให้ได้นะก็เป็นสองลัทธิคราวนี้ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาฮะวันนี้วันที่ยี่สิบสามและถึงสิ้นเดือนเนี่ยผมอยากเห็นตัวเลขอย่างที่กราบเรียนนะ ผมอยากเห็นตัวเลข หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยผมได้เห็นละ ผมอยากเห็นตัวเลข หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะฮะในวันที่สามสิบเนี่ยปิดงวดเก้าเดือนเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องตามต่อเนื่องนะครับแล้วก็อยากจะเห็นในเดือนตุลากลางเดือนตุลาแล้วเนี่ยนะฮะดัชนี
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยจะจะได้หรือเปล่าผมตั้งเป้าหมายไว้เพื่อรองรับกับการที่เดือนพฤศจิกา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ในเดือนพฤศจิกายนนะฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งคุณทรัมป์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ผมอยากฝากเรื่องหนึ่งครับเพื่อนนักลงทุนครับ
ครับ
ผลการงานอพอปิดงวดไปแล้วเนี่ยวันที่สิบหก สิบเจ็ดในเดือนในเดือนตุลาเนี่ยมันจะมีผลการงานแบงก์ออก ผลการงานแบงก์เนี่ยมันจะดึงแบงก์ผมเห็นสังเกตเห็นแบงก์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกรุงไทยในแบงก์กรุงเทพในกสิกรแม้ว่าจะอ่อนตัวลงมาเนี่ยก็กลับขึ้นมายืนเหนือระดับ ได้ในระดับหนึ่งแล้วนะเป็นหุ้นเหมือนกับหุ้นใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกขายลงไป ถ้าเราถ้าเรามองภาพใหญ่สักนิดหนึ่งนะฮะผมขออนุญาตเกเรสักนิดหนึ่งวันนี้เอาสัก สองสาม นาทีก่อนว่าเกเรว่าถ้ามองภาพใหญ่ในตลาดหุ้นโลกเนี่ยมันมองในทิศทางที่ขาขึ้น เพราะนั้นเขาก็คงมองในทิศทางของไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เองในยุโรปเองในอเมริกาเองใน ในเอเชียเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะปรับทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้ ดูอย่างดัชนีดาวโจนส์ในขณะที่เรามาออกอากาศณตอนนี้ดาวโจนส์ล่วงหน้าเนี่ยติดลบแค่หนึ่งจุด เอส แอนด์ พี นั้นติดลบแค่สิบเอ็ดจุดดาวโจนส์ล่วงหน้าเนี่ย สี่หมื่นส สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เพราะนั้นจำตัวเลข สี่หมื่น ดาวโจนส์เนี่ยขึ้นมา สี่หมื่น ละนะในขณะเดียวกันเนี่ยเยอรมันเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยเราจะเห็นตัวเลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับ สองหมื่น แล้วในเยอรมันก็หมายถึงว่า ตัวระบบเศรษฐกิจภาพใหญ่เนี่ยมันมาด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยตลาดหุ้นมันไปหมด ขณะนี้กำลังมองว่าเอ๊ะอย่างนั้นเนี่ยในบ้านเราผมใช้ประเมินสถานการณ์คือในบ้านเราเนี่ยมันก็ควรที่จะไปได้เพราะฉะนั้นดัชนี ที่คาดหวังว่าดัชนี หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นความหวังของผมเฉยๆก็ถ้าท่านที่ฟังรายการอยู่ดูรายการอยู่แล้วถ้าเชื่อความหวังนี้แล้วแล้วคิดไปในรูปแบบเดียวกันเนี่ยมีเวลาฮะมีเวลาอีกเป็นนานแค่เดือนเดียวเองมันจะตอบคำถามทุกอย่างได้หมดเลย
อืมครับ
นะครับแล้วทิศทาง เพื่อนนักลงทุนอย่าเพิ่งตกใจสำหรับการกลัวตลาดที่แกว่งมันแค่แกว่งแล้วก็ปรับฐานไปเท่านั้นเองยังมีวายุภักษ์รออยู่ฮะ วายุภักษ์แล้วยังมีกองทุนอีกกองทุนหนึ่งนะฮะที่กองทุนยั่งยืนน่ะ
อืมครับ
ยังรออยู่นะฮะนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่ามีงบประมาณรออยู่นะฮะ แล้วอย่าลืมว่ารัฐบาลชุดนี้มันอยู่ในช่วงของปลายปีที่มีเงินทุกอย่างเข้ามาใช้จ่ายได้หมดเลยนะฮะทั้งเศรษฐกิจภาพใหญ่ดีทั้งเม็ดเงินกองทุนมาอาจจะมีข่าวเอ๊ะตูนนี้นู่นนั่น อ่าเยอะแยะไปหมดก็แล้วแต่แต่ภาพใหญ่ของตัวระบบเศรษฐกิจใหญ่มันเคลื่อนตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตลาดไม่ได้เป็นไรนะเอาละฮะคราวนี้งาน research ออกมั่ง เอางาน research มาพูดกันบ้างงาน research ของทาง เอ เอส แอล เนี่ยมองดัชนี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ฮะเหมือนกับใจคิดเลยฮะไม่ได้คุยกับงาน research เขานะฮะแต่เหมือนใจคิดเลยฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวหุ้นฮะ งาน research ให้งานคราวนี้ให้งานเครดิตของตัว บี พี พี ผมเข้าใจว่า บี พี พี เนี่ยมันคงเป็นตัวที่มาล้อกับตัวของบ้านปู
ครับ
นะที่บ้านปูเขาบอกว่าเขาจะไปจดทะเบียนอะไรที่ในต่างประเทศนะเพราะนั้นงาน research ออกมาว่าแนวต้านตัว บี พี พี เนี่ยระดับ สิบสี่ บาทนะก็โอเคครับตัวอีกตัวคือโฮมโปรโฮมโปรเนี่ยแน่นอนนะ โฮมโปรเนี่ยผมว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเชียงรายเชียงแสนใน เชียงใหม่ เดี๋ยวเข้ามาทางพิจิตรเข้ามาทางกำลังลุ่มน้ำลุ่มน้ำต่างๆเนี่ยคงเข้ามาโฮมโปรคงได้รับผลประโยชน์กับตัวนี้ฮะ เข้าไปจัดการในแง่ของการช่วยเหลือเข้าไปดูแลนะพี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดนะฮะผมคิดว่าโฮมโปรคงได้รับผลพวงตรงนี้ด้วยสิบบาทห้าสิบสตางค์ผมว่าเป็นเป็นราคาสิบเอ็ดบาทเป้าหมายคือผมผมมองตัวโฮมโปรว่าสิบสองบาทนะฮะแต่อยู่แค่ตรงประมาณสิบสองบาทเพราะนั้นก็โอเคฮะเป็นหุ้นที่เล่นตาม ตามเทรนด์ตลาดได้ระหว่างสองตัวระหว่าง บี พี พี กับโฮมโปรเนี่ยต่างกันตรงที่ว่าโฮมโปรนั้นเป็น fundamental จ๋าเลย บี พี พี นั้นเล่นตามข่าวของตัวแม่นะฮะบ้านปูที่มีลักษณะการแกว่งไปแกว่งมานะครับก็ บี พี พี ก็เล่นได้ฮะแต่ก็ก็เล่นระมัดระวังหน่อยโฮมโปรแข็งแรงกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้านั่งดูตัวหุ้นนะวันนี้เนี่ยเราไม่เชื่อนะฮะว่าเมื่อก่อนนี้เราคุยกันเยอะแยะไปหมดเลยว่า บี ดี เอส เนี่ยระดับราคา ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ ยี่สิบหกบาทห้าสิบเนี่ย เกเรเกเรไม่ไปไหนเลยพอเข้าไปมาขนาดนี้เนี่ยสามสิบบาทเอาไม่อยู่จะไปเอาสามสิบเอ็ดบาทสามสิบสองอีกเอาข่าวไอ้ที่ใช้ตัวพวกเนี้ยเป็นลักษณะของการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมานะฮะในขณะที่ตัวขณะนี้ผมอยากฝากเรียนเพื่อนนักลงทุนว่ากลุ่มอุตสาหกรรมในกลุ่มหมวดของไฟฟ้า
ครับ
เป็นลักษณะขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วฮะแล้วก็อาจจะไปได้ต่อแต่ผมว่ากลุ่มอุตสาหกรรมปลายปีเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงาน ในแง่ของน้ำมันที่จะได้รับผลพวงผมเห็นการอ่อนตัวของ ดับเบิลยู ที ไอ กับการอ่อนตัวของเบนซ์นะฮะแต่ไม่หลุดต่ำกว่าเจ็ดสิบเหรียญในตัว ดับเบิลยู ที ไอ หลุดไปขึ้นมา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 ผมกลัวว่า ดับเบิลยู ที ไอ จะไปเจ็ดสิบห้าเหรียญแล้วกลัวว่าแต่ตัวเบนซ์เองเนี่ยจะตั้งแต่เจ็ดสิบห้าเหรียญเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปที่แปดสิบเหรียญได้ถ้าใช้ระยะเวลาอีกสัก สองสาม เดือนหน้ามันเข้าสู่หมวดของการที่ต้องใช้พลังงานนะเพราะนั้นผมฝาก ผมฝากตัวพี่เทพที่ระดับราคาตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ฝากตัวของบางจาก บี ซี พี ฝากตัวไทยออยล์ นะสามตัวเนี้ยนะ มีคนถามว่า โอ อาร์ จะไปได้ไหมก็ไปได้ฮะแต่คงไปไม่ได้มากนักตัวปตทจะไปได้ไกลไหมปตทจากสามสิบสี่บาทจะไปได้สามสิบหกบาทได้สองบาทฮะไม่คุ้มฮะ ตัวที่คุ้มเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวไทยออยล์กับตัว บีอะไรพี่เทพ กับตัวบางจากน่าจะเป็นคุ้มกว่าอีกตัวหนึ่งมักจะมีคนถามผมเสมอว่า เอฟ พี อาร์ ซี จะไปได้ไกลไหมนะผมว่า เอฟ พี อาร์ ซี มันก็มันก็มันมันมันเหมือนจะไปอะฮะแต่ก็คงจะไอตัวสามตัวแรกนะฮะเป็นขุนพลหลักใหญ่ของตัวน้ำมันซะมากกว่านะครับบางจากนะฮะ บางจากตัวพี่เทพแล้วก็ตัวของ ไทยออยล์ มีคนถามอีกตัวหนึ่งคือ ไอ อาร์ พี ซี จะเกิดไหม
อืม
ผมว่า ไอ อาร์ พี ซี มันเล็ก
ครับ
มันเล็กเล็กจนที่ไม่น่าจะพูดถึงแล้วนะฮะคงจะต้องเปลี่ยนรูปแบบของการไปลงทุนในหุ้นตัวใหญ่ซะก่อนตอนนี้ผมว่าตอนนี้เนี่ยอย่าลืมอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะฝากไว้นะผมขอฝากไว้อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของเอราวัณกลุ่มของเซนเทลกลุ่มของมิ้นมิ้นยังไม่ไม่ไปไหนมากนัก มิ้นยังน่าสนใจอยู่เอราวัณขึ้นมาขยับในทิศทางออกด้านข้างในขณะที่ตัว เอ โอ ที ลงมารอให้เพื่อซื้อ เดี๋ยวหกสิบห้าบาทหกสิบเจ็ดบาทจะถามอีกว่าซื้อดีไหมตอนนี้ผมว่าเป็นหุ้นที่น่าเก็บนะฮะเป็นเข้าสู่หมวดของการท่องเที่ยวแล้วฮะผมว่ากองทุนที่จะเข้ามาใน support เนี่ยเขาคงไม่บอกกับเรานะว่าซื้ออะไรแต่โดยส่วนใหญ่เขาคงจะซื้อในในสองหมวดอุตสาหกรรมหนึ่งหมวดอุตสาหกรรมที่มาตามเทรนด์ของปลายปีสองหมวดอุตสาหกรรมที่เป็นตัวใหญ่ในแง่ของตัว Big Cap ในแง่ของตัวหุ้น ในหมวดอุตสาหกรรมต่างๆสามในแง่ของตัวอะไรฮะตัว consumption ตัว C ตัวการบริโภคตัวค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเขาคงซื้อในกลุ่มสามตัวนี้ฮะเขาคงไม่ไปซื้อหุ้นตัวเล็กๆมากๆนะฮะก็ก็ฝากไว้แล้วกันฮะอ่าก็ถือว่าวันนี้เนี่ยแม้ว่าตลาดจะลงนะฮะแต่ก็เดี๋ยวผมคิดว่าก็ปิดอยู่ที่ช่วงตรงนี้ไม่น่าตกใจอะไรครับผมครับหมดแล้วฮะหมดไส้หมดพุงแล้วครับผมครับ
ครับครับ ครับพี่สุเชษฐ์มองแรงซื้อของนักลงทุนต่างประเทศในช่วงนี้อย่างไรบ้างครับ
มันมันเป็นด้วยปัจจัยจากต่างประเทศฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ว่าเขาอยากซื้อที่ไหนแต่มันเกิดขึ้นจากการที่ภาพใหญ่ของตลาดเศรษฐกิจมันเคลื่อนตัว ผมคิดว่าในนักนักเศรษฐศาสตร์โดยทั่วไปเนี่ยจะมีความคิดเหมือนกันว่าขณะนี้เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันเป็นตัวขยับแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยจะคิดว่าจะขึ้นจะลงจะปรับลดไม่ลดก็แล้วแต่เนี่ยแต่ทิศทางโดยเศรษฐกิจภาพใหญ่เนี่ยมันมันขับเคลื่อนโดยทางสหรัฐอเมริกาต่อด้วยยุโรปต่อด้วยเอเชียฮะเพราะฉะนั้นตัวตัวทิศทางที่เศรษฐกิจมันเคลื่อนตัวอย่างเงี้ยมันจะส่งผลทำให้เกิดมีตัว C consumption เกิดขึ้นแต่ตัว C เนี่ยแม้ว่าจะตัว C จะผ่านด้วยการจับจ่ายใช้สอยและผ่านด้วยการแจกเงินก็ตามเนี่ยมันจะไม่ยั่งยืนสู้สู้กับตัว real sector ตัว I ที่การลงทุน เพราะนั้นตัว I มันจะตามมาฮะแล้วผมก็คิดว่านโยบายภาครัฐในแต่ละประเทศเนี่ยขณะนี้ขยับในด้านของตัว I อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนี่คือขณะนี้เนี่ยในตลาดหุ้นทั่วโลกแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยจะลงและเศรษฐกิจขึ้นก็ตามเนี่ยมันมีปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่เขากำลังเฝ้าติดตามอยู่ว่าคุณทรัมป์จะมาหรือเปล่าอันนั้นจะเป็นปัจจัยที่กวนใจกันอยู่ฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีลักษณะ ท้ายสุดแล้วก็คิดว่าแนวเศรษฐกิจมันจะคงไปแต่ไปด้วยความรู้สึกว่าระมัดระวังว่า การเมืองในสหรัฐอเมริกาจะเป็นอย่างไร มันคงไม่ได้ไปแบบผีผามทีเดียวฮะแต่มันจะถูกซึมไปแล้วเพราะฉะนั้นหุ้นที่จะไปด้วยลักษณะของการไปแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นหุ้นที่มีลักษณะเป็นบิ๊กแคปใหญ่ของในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมครับถ้าโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลตัวใหญ่ถ้าแบงก์ก็แบงก์ตัวใหญ่นะถ้าเป็นสื่อสารก็สื่อสารตัวใหญ่พลังงานก็พลังงานตัวใหญ่น้ำมันก็น้ำมันตัวใหญ่นะครับในท่องเที่ยวก็ต้องเป็นท่องเที่ยวตัวใหญ่จะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเล็กๆฮะ
อืม
อาหารก็จะเป็นตัวอาหารตัวใหญ่ขึ้นนะครับอาหารหมวดอาหารนี่แปลกนะฮะรอบนี้เนี่ยในหมวดอาหารในหุ้นอาหารโดยส่วนใหญ่
ครับ
เอ็น ซี แอล เอ็น อาร์ เอฟ อะไรฮะ หุ้นหลายๆตัวในกลุ่มอาหารเนี่ยไม่ค่อยขยับนะฮะเป็นเรื่องของที่แปลกมากสำหรับในรอบนี้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าไปใช้จ่ายในแง่ของการจับจ่ายใช้สอยในแง่ห้างในแง่การใช้จับจับจ่ายใช้สอยในตัวของตัว C มากกว่านะครับในหมวดอาหารยังไม่ค่อยเห็นการเคลื่อนตัวฮะลองลองจับตาดูฮะหุ้นหมวดอาหารในหุ้นในผลการงานในไตรมาสครึ่งปีออกมาเนี่ยหมวดอาหารหลายๆตัวค่อนข้างดีนะแต่ขณะนี้ยังไม่ได้ขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนในกลุ่มของการเงินไปขับเคลื่อนในหมวดการเงินในกลุ่มแบงก์ในกลุ่มของ
ครับ
leasing ในกลุ่มของโรงพยาบาลในกลุ่มของ ในกลุ่มของไฟฟ้าในกลุ่มของน้ำมันไปในกลุ่มของ ไอ ซี ที ซะมากกว่านะครับลองลองพิจารณาดูหมวดอื่นๆยังไม่ได้ค่อยขยับเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่า ตัววายุภักษ์อาจจะอาจจะหรือกองทุนต่างๆข้างนอกเนี่ยหรือกองทุนที่เป็น foreign เนี่ยอาจจะสนใจในในหุ้นที่มี Market Cap สักตัวใหญ่ๆหน่อย เซ็ตยี่สิบห้าไม่ใช่ SET ห้าสิบอย่างไรก็ตามผมเห็นภาพอันนึงที่แปลกใจเหมือนกันว่าในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ผมคิดว่าไม่น่าขึ้นเนี่ยแต่หลายตัวหุ้นขึ้นมาแบบแอบขึ้นมาเยอะมากเลยนะ
ครับ
เอส ซี Property Land and House หรือตัวหุ้นใหญ่ๆนะฮะมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับก็ลองพิจารณาดูครับแต่คิดว่ายังไงก็เพื่อนนักลงทุนฝากฝากเรียนไว้ฮะไม่ต้องตกใจฮะตลาดยังไปได้ต่อครับนะครับให้
ครับ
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 ให้กำลังใจฮะให้กำลังใจ
พี่ พี่เชษฐ์ครับถ้าฟังอย่างนี้แล้วคือในในช่วงนี้ก็คือให้เก็บหุ้นขนาดใหญ่ถูกไหมครับผมหุ้นแถวสองแถวสามนี่คือยังใช่ไหมครับ
ครับผม จ๋า ใหญ่ใช่ใช่ คือคือเป็นอย่างนี้ ใช้กลยุทธ์ของการ ใช้กลยุทธ์อย่าไม่อย่าอย่าเชื่อผมหมดแต่ให้ใช้กลยุทธ์ว่าคุณขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคุณอย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วกันอ่าผมยกตัวอย่างให้ชัดเจนแล้วกันอ่าถ้าแบงก์เทพเนี่ยคุณซื้อจากหนึ่งร้อยสามสิบมาขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบแล้วเนี่ยคุณบอกเฮ้ยมันคงไปต่อมีแต่คนบอกว่าจะไปต่อหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเฮ้ยแต่คุณบอกว่าเฮ้ยมันได้มาเยอะแล้วนะคุณแบ่งครึ่งก็ได้
อืมครับ
ถือสักครึ่งหนึ่งและเอาอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไปเลือกแทนที่จะอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์แยกไปอยู่ในคุณดู leasing เด้เวลามันมานี่โอ้โหมันมาแบบปุ๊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 บเลยนะ
ครับ
แล้ว leasing ที่มาเนี่ย เอ็ม ที ซี ขึ้นเนี่ยตัวสวัสด์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเนี่ยต้องเลือกอย่างเงี้ยฮะนะในความคิดผมนะในหมวดประกันเนี่ยยังไม่ค่อยได้ขยับอะไรเลยนะฮะในหมวดประกันซึ่งผมคิดว่าตอนนี้คนเล่นประกันกันมากขึ้นและยิ่งปลายปีเนี่ยคนจะเล่นในแง่ของภาษีในแง่ของกองทุนประกันเป็นอีกอันหนึ่งนะที่ขนาดนี้ผมเปิดไปโอ้โหเปิดไปเวทประกันทั้งนั้นเลยอะ
อืม อืมครับ ครับ อืม
เยอะแยะไปหมดเลยยอมให้ผ่อนห้าเดือนหกเดือนสิบเดือนนะเยอะแยะไปหมดเลยผมว่าประกันเนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งซึ่งมันมาแบบที่ทุกคนคาดไม่คิดแต่ทุกคนคิดว่ามันจะไปเล่นที่โดยภาษีฮะโดยการลดภาษีโดยการใช้เกี่ยวข้องภาษีเนี่ยผมว่าประกันเป็นอีกหมวดหนึ่งที่น่าสนใจหุ้นในหมวดประกันก็
ครับ
บี แอล เอ ในหมวดเมืองไทยในในหุ้นตัวใหญ่ๆของประกันเนี่ยยังใช้ได้อยู่
ครับ
อืม
ครับครับ
นะครับลองดูครับ
ได้
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ครับขอบคุณมากครับพี่เชษฐ์ครับครับ
วันพฤหัสโอเควันนี้ไปแล้วฮะ
ครับ
ครับครับ
นะครับจะได้มีเวลาไว้เทรดโอเคครับลา
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ